ຊື່ເຟສນ້ອງຜົງເພິ່ນກະວ່າຈັ່ງໃດກໍນະ?
ຮັກແທ້ແພ້ຄົນໃນໃຈ.
ຮັກແທ້ແພ້ຄົນໃນໃຈພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ.
ກະສະບາຍດີ ແລ້ວກະສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ບໍ່ວ່າຈະເປັນພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ຫຼືວ່າຢູ່ຕ່າງປະເທດເນາະ ກໍຂໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງແມ່ນ້ອງມິນຕາເນາະພີ່ນ້ອງ. ມາພົບມາພໍ້ກັນມື້ນີ້ ແມ່ນ້ອງມິນຕາກໍໄດ້ເດີນທາງມາທາງເຮືອນນ້ອງຜົງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ອອກມາຫຼິ້ນນຳນ້ອງຜົງມື້ນີ້ ເພາະວ່າທາງ FC ຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທເພິ່ນວ່າແນະນຳໃຫ້ອອກມາເນາະ ກະຈັດໃຫ້ຕາມຄຳຂໍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມື້ນີ້ອອກມາຕອນທ່ຽງໆເນາະ ເພາະວ່າຍາດເວລາແດ່ເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍໄປຕິດຕາມຮັບຊົມນຳກັນເລີຍເນາະ. ໂດຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍແມ່ນ້ອງມິນຕາກໍໄດ້ມາຮອດເຮືອນນ້ອງຜົງແລ້ວເນາະ ແຕ່ວ່າພາກັນຢູ່ເດີ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຢູ່ຮົ່ມຕົ້ນມະຂາມນີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າມັນເຢັນດີເນາະ ຕອນທ່ຽງໆເນາະ. ສະບາຍດີເດີ. ໂດຍ ສະບາຍດີລູກ. ບໍ່ສະບາຍດີບໍ່ລູກມື້ນີ້? ກາບງາມໆເດ້ມື້ຫາເນາະ ເມື່ອກ່ອນນະ. ມື້ນີ້ເນາະ ອອກມາຫຼິ້ນນຳນ້ອງຜົງເພິ່ນເນາະ. ອັນເມື່ອກ່ອນນັ້ນກໍມາແລ້ວ ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ໄດ້ລົມຫຼາຍເນາະ ເພາະວ່າກໍມີວຽກແດ່ເມື່ອກ່ອນຫັ້ນເນາະ. ແລ້ວກໍມື້ນີ້ເນາະ ກໍມາຫຼິ້ນນຳນ້ອງຜົງ ກໍຢາກມາຖາມເລື່ອງລາວແຫຼະເນາະ. ກໍຄືຢູ່ບ້ານດຽວກັນຢູ່ ຫາກກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍຖາມອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ. ທາງນ້ອງຜົງນີ້ກໍໄດ້ເປັນແມ່ຮ້າງເນາະ ແມ່ນບໍ່? ເຄີຍສ້າງຄອບຄົວມາແລ້ວ.
ໂດຍ.
ອັນ ເຄີຍມີອັນນັ້ນຈັກຄົນ ແລ້ວກໍຄືເວົ້າມື້ນັ້ນຄືວ່າເຄີຍມີຜົວນະສອງຄົນບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ໂດຍ.
ມີສອງຄົນ ແລະ ບ້ານເຮົາເອງບໍ່ ຫຼືວ່າບ້ານອື່ນ?
ບ້ານໂຄກໃຫຍ່ເບິດສອງ.
ບ້ານໂຄກໃຫຍ່ເບິດສອງເນາະ.
ໂດຍ.
ມີພີ່ນ້ອງເນາະ ພີ່ນ້ອງ FC ທາງຝັ່ງລາວເພິ່ນໂທມາມື້ວານນີ້ ເພິ່ນວ່າຢາກໃຫ້ອອກມາຫຼິ້ນນຳນ້ອງຜົງແດ່ ເພິ່ນວ່າເນາະ. ນ້ອງຜົງເພິ່ນຫຼິ້ນໂທລະສັບບໍ່ ເພິ່ນວ່າເນາະ ເພິ່ນສົນໃຈ ແລ້ວກະຮູ້ໂຕນ ເພິ່ນວ່າ ວ່ານ້ອງຜົງນີ້ຢາກມີຄອບມີຄົວ ຢາກມີຜູ້ພາສ້າງພາສາເນາະ ເພິ່ນກະເລີຍສົນໃຈຫັ້ນນະເນາະ. ວ່າຈັ່ງໃດນ້ອງຜົງ ອັນນ່າ ພ້ອມເປີດໃຈແລ້ວ ມີຄູ່ມີຄີງຊິມີລະບໍ່?
ນ້ອງກະເປີດໃຈແລ້ວເນາະ ແຕ່ວ່ານ້ອງກະຍັງບໍ່ມີ ນ້ອງກະທຸກຍາກນະ ແຄ່ເປັນແມ່ຮ້າງນີ້ຊິໃຜຊິມາຮັກມາມັກຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ຕອນນີ້ກະກຳລັງຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
มีผู้เข้ามาจีบแล้วบ่ช่วงนี้หรือว่าจังใดเนาะ
ก็ ยังบ่มีละ
ยังพันได้มีเพิ่นว่า
โดย
กำลัง
ก็ลมอยู่คำลมก็มีอยู่ลมมาแต่ว่าเพิ่นก็จักสิฮักน้องแท้หรือบ่เนาะก็มีคำลมเล่นก็มี
แม่น กะลองลมเบิ่งไปก่อนเนาะ
โดย โดย
น้องพงอยู่เฮือนกับลูกนี่มาจักปีแล้ว
ได้2 ปีแล้ว
ได้2 ปีแล้วเนาะ
โดย
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้
เฮ็ดนำกับแม่
เฮ็ดนำกับแม่
โดยปีที่แล้วเฮ็ดกับน้องสองคน
โดยเพิ่นปันให้บ่หรือแนวใด
ก็กินนำกันเนาะ
กินน้ำกันอยู่น้ำกันเนาะแต่ว่านอนคนละเฮือน
โดย โดย
อ๋อ ปีนี้ได้สิได้เฮ็ดนาอยู่บ่น้องพง
ปีนี้ยังบ่ฮู้เนาะเพราะว่าน้องชายเพิ่นก็เฮ็ดบัตรแล้วนะ
โดย
คำว่าผัวน้องมิกอยู่ก็ได้เฮ็ดนะคันผัวน้องมิกบ่อยู่ก็บ่ได้เฮ็ด
น้องพงนี่ก็คืออยากไปทำงานอยู่บ่
ก็อยากไปอยู่เนาะอยากไปอยากได้เฮือนชานนั่นแป้นของน้องน้องก็เนาะบ่มีอยากได้มีคนอื่นเนาะ
อยากได้เฮือนเนาะ
โดย
อยากไปอยู่หักแต่ว่าลูกยังน้อยบ่ช่วงนี้เลยจังใด
โดยลูกก็ยังน้อยนะ
อ๋อ
โดย
ยังอยู่น้ำแม่
โดย
อยากได้เป็นของตนเองเนาะ
โดย
อืม
โดยว่าน้องก็อยากได้ให้ลูกให้เต้าน้องเนาะเพื่ออนาคตข้างหน้าของลูกนะได้อยากมีคือคนอื่นเขา
อยากสร้างไว้ให้ลูกเนาะ
โดย โดย
คันว่า ก็มีอยู่เพิ่นถามว่าน้องพงบ่อยากมาทำงานอยู่ไทยบ่เพิ่นว่าเนาะก็มีหลายๆท่านเนาะเพิ่นก็รู้ตนสงสารหั้นนะ
โดย
ก็รอฟังเบิ่งก่อนจังว่าเพิ่นว่าให้ออกไปทักทายน้องพงอีกแน่เพิ่นว่านะเพิ่นอยาก
โดย
เห็นภาพแล้วก็อยากได้ยินเสียงหั้นนะเนาะ
โดยน้องก็อยากไปแต่ว่าบ่มีไผเอาลูกของน้องเนาะว่าแม่ก็เฒ่าแล้วอะนะเพิ่นก็
โดยก็
แล้วว่ายากนำผู้น้อยแล้วน้อง
<laughs> กำลังสู่ก่อนเนาะสู่อดให้ลูกใหญ่ก่อนจักหน่อย
โดย โดย
บ่เป็นหยังสู้ๆ
โดย
อันบ่ได้คอยไปหาต้อยไข่มดบ่ช่วงนี้
ก็บ่ได้ไปเนาะ มื้อนี้ก็มีงานบุญที่บ้านก็น้องมาแต่เฮ็ดเวียกช่วยเขาน้องก็หิวนอนเนาะก็เพิ่งมานอนเมื่อกี้
อยู่นอนบ่ได้ไปเนาะ
โดย
ช่วยเวียกเพื่อนบุญเพิ่นเพราะว่าบ้านเฮาก็มีบุญมานี่เนาะ
โดย โดย
นั่นแหละคิดว่าน้องพงไปโม้บุญบ่ว่าออกไปเยี่ยมเบิ่งก่อนว่า
ไป ช่วยเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมาล้างถ้วยล้างบวงช่วยเพิ่นนะน้องก็เพิ่งมานอน
อ๋อ
ไปนอนแต่คือแต่ตี 1ไปช่วยเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะงานบุญ
อ๋อ แต่เก้ากา ว้าพากันหลิ่นปืนผลทั้งจี <laughs> จื้อเจ้าจื้อเจ้า
เมื่อวานนี้แกงงิ้วเมื่อวานนี้
แกะงิ้วงิ้วตนเองบ่
โดย บ่แกงงิ้วรับจ้างเขา
แกะงิ้วรับจ้าง
โดย
สอบเท่าใดก็หา
สอบ10,000 กีบ
สอบ10,000 กีบ
โดย
เผื่อสิบสอบหนึ่งเนาะ
โดย ว่ามันเบิดแล้วเอ้ยน้องก็เลยบ่ได้แกะแล้ว แล้วเมื่อวานนี้
ขออนุญาตถามอีกเนาะน้องพงษ์อายุเท่าใดเลยนะ
โดย 25 ปี
อายุ25 ปี 25 ปีก็ เป็นได้เป็นแม่ฮ้างแหละเนาะ
โดย
ก็แต่สงสารได้พี่น้อง ทั้งหมดสี่คนนะลูก
โดย
ถือว่าเก่งนะค่ะ <laughs> เก่งและใส่สี่คนนั่นเลี้ยงคนเดียวเนาะ
โดยอยู่แม่เลี้ยงก็สองคนนะเพิ่นแม่น้องเลี้ยงแต่น้อยๆใหญ่เพิ่นติดแม่น้อง
โดย
น้องเลี้ยงอีกสองคน
อ๋อ เลี้ยงเองสองคนเนาะ
โดย
น้องพงเคยไปทำงานอยู่ไทยบ่
ก็เคยไปอยู่แต่ตอนเป็นสาวเนาะ
แต่ข้าวเป็นสาวเนาะ
โดย
อันผัวน้องที่ว่าเอากันมาหาได้แต่งงานกันทักแน่บ่
ก็ได้ไหว้ได้ขอก็แบบว่าไปแต่งงานกินฮีตกินคองแบบนี้นะ
ได้ไหว อ๋อผูกแขนน้อยเนาะ
โดย
นั่นแหละคือว่าก็คืออยู่ว่าน้องพง ได้แต่งงานบ่ว่าคือมันนะคือบ่เคยได้ไปผูกแขนว่าคือในใจ
วันนี้ทางเพิ่นมีของมาฝาก
<laughs> มีขนมมาฝากได้บ่เนี่ยเอามาฝาก
บักหำน้อยอันนี้
เอามาด้วยเอามาให้น้อง
โดย
อาถูเอาขนมลูกถูในใดอ้าได้ถูงามแท้เนาะ
ของขวัญแม่เจ้า แตกพัน
<laughs> เออ
ของขวัญที่แม่เจ้าคลิปแม่เจ้าแตกละพันฮะเพิ่นมาให้ฮะ
โดยขอบใจเด้อสำหรับ
เพิ่นนั้น แนะนำมาว่าไปถ่ายคลิปให้แน่เพิ่นว่าเนาะ FC ทางอันนั้น ปากเซเนาะเพิ่นว่าออกไปให้แน่เพิ่นว่า
ทำงานอยู่ปากเซ
เพิ่นไปทำงานอยู่ปากเซเพิ่นรู้โตนเพิ่นว่าเนาะ
โดย
รู้โตนน้องพงแล้วก็ลูกๆเพิ่นน่ะอยากซอยอยู่
เบิ่งเด้อ
เพิ่นอยากซอยอยู่แต่ว่า เฮาเพิ่นกำลังติดตามอยู่เด้
เพิ่นถามบัญชี
เพิ่นถามหาเลขบัญชีอยู่หัก
มีบ่ล่ะ
ฟังเบิ่งก่อนเพิ่นน่ะ
มีบัญชีเองบ่
บ่ได้เปิดบัญชีเองคำว่าได้บัญชี
เด้นี่ของเรา
ก็โอนมาของน้องมินตาก็ได้เนาะ
คันว่า
ช่วยเหลือน้องเนาะ
คันว่าอยากช่วยเนาะ
โดยเพราะว่าน้องบ่ได้มีหยังเนาะ
อ๋อแต่ว่า
โดย ก็คือว่าหั่นแหละเนาะถ้าว่าเพิ่นอยากช่วยน้องพงก็ติดต่อทางแม่น้องมินตาก็ได้เพิ่นว่าเนาะ
แม่น้อง FC แม่น้องมินตาแหละ
โดย โดยเพราะว่าน้องบ่ได้มีหยังเนาะ
เพราะว่า น้องแม่น้องมินตากับน้องพงนี่ก็เฮากับคนบ้านเดียวกันเนาะ
เพราะว่า
โดยแม่นแล้ว
ก็ง่ายอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยก็บ่
บ้านเดียวกันเนาะ
เพราะว่า FC เพิ่นถามอยากถามบัญชีเจ้าเองขนาดมี
ยากเนาะ
โดย
เพิ่นว่ามี
เพราะว่าน้องบ่ได้มีเพราะว่าน้องก็บ่มีเงินเฮ็ดบัญชีบัญชานะ
คันถ้ามีบัญชีเราก็สิบ่จนแล้วเนาะ
โดย
<laughs> แม่นแล้ว
<laughs> ถ้ามีบัญชีน้องก็คงอยากได้เฮือนใหม่อยากได้หลังสี
เฮาก็คือสิบ่ปานนี้หรอกนะ
ไม่
เฮือนใหม่เนาะอันนี้น้อง
ก็สิได้
เลย
บ่มีอันนี้น้องก็จนนะน้องก็บ่มีเลขบัญชีนะ
เดี๋ยวเพิ่นก็ติดตามอยู่รู้โตนเพิ่นว่า
โดย
เพิ่นก็ไปทำงานอยู่ปากเซคนสปปลาวเฮานี่แหละ
โดย
คนแขวงสวรรค์เฮาเองนี่แหละเพิ่นว่า
โดย
ก็สนใจน้องพงอยู่เพิ่นว่าก็สิติดตามลองเบิ่งเพิ่นว่า
โด
เนาะ
ย
เรื่องโตนลูกๆเพิ่นเพิ่นว่าเนาะ
เพิ่นอยากช่วย
เพิ่นอยากช่วยอยู่กะเพิ่นให้มาแต่เมื่อวานนี่หัก บ่ได้ออกมา
โดย
วันนี้ก็เลยจัดให้เพิ่นเนาะจัดตามคำขอเพิ่นก็เลยออกมาให้เนาะ
โดย
<laughs> เป็นยังได้ลูกแซ่บบ่ขนม
โดย
โดยว่าสิแน่
เป็นเพชรเป็นหยังโทรศัพท์ถือมาบ่
โทรศัพท์อยู่เทิงเรือนบอกชื่อเฟซก็ได้ค่ะ
โทรศัพท์ ซื้อเฟซว่าได้ไหนก็
ฮักแท้แพ้คนในใจนะ
หักแท้แพ้คนในใจพี่น้องเอ๋ยเนาะ <laughs> หักแท้แพ้คนในใจสมเพราะคนหาก็บ่เห็นเนาะก็ยังบ่ได้เป็นเพื่อนกันอยู่บ้านเดียวกันก็ได้
โดย โดย มีระยะว่าง
<laughs> มีระยะว่างอีกเนาะ
โดย
ผมนั่นน่ะมาให้ กดเปิด
ปีนี้น้องพงบ่ได้คอยไปหาหน่อไม้หน่อมันบ่ปีนี้
กะไปเนาะมื้อนั้นไปกับน้องมีเพิ่นก็ได้เต็มกระตา
ป้าได้หลายเลยเนาะ
ผาไม้ห้วยหญ้ากะได้มาแกงให้ลูกให้เต้ากิน
หวยนี่หยานี่บ่
โดยห้วยหญ้ายอดจำแกงมันหันค่ะ
ได้เมื่อหน้าไปขายให้แม่น้องมิตาในเด้อ
โดยเฮาได้ไปคำว่ายากกะไปคือกัน
<laughs> เพราะว่าแต่เก่ากะเพิ่นเก่าไปขายให้พี่น้องเลยเนาะ
โดย โดย
ก็พอได้กินน้ำเพิ่นนี่แหละแต่เก่าก็ได้
เดี๋ยวสิช่วย
<laughs>
แบ่งเบา
โดย ถ้าไปหาได้บ่ดาน้องสิไปขายให้
เด้อเด้อ เพราะว่าแต่เก่าเพิ่นเคยไปขายดอกกระจอกกระเจียวให้
ก็ฝนก็บ่ตกเนาะปีนี้ฝนยังไม่ตกก็หายากมันแห้งแน่
แม่นมันแห้งเนาะยาก
เพิ่นอยากช่วยอุดหนุนเด้
<laughs> ก็เพราะ
<laughs>
FC
บางทีอัน FC เพิ่น ให้ซื้อซอยเด้ <laughs> อ้าวอย่าให้น้องเด้อลูกเด้อ
หากันหากัน
โอ้ยยังหลายอยู่
ยังหลายอยู่
หลายอยู่ล่ะเพิ่นเป็นคนขี้ถี่เนาะ
นบงามๆเด้อบัดนี้เด้อ
เจ้าอยากขนมเจ้าถูกงามๆเด้อลูกเด้อ
โดย
โดยว่าจังซี่ อ้าว <laughs> โดย
ถ้าไปใส่เพิ่นก็อยากไปนำเนาะถ้ามาไปก็เฮาแดดเฮานายเด้
พอดีไปทำงานมีอย่างก็พอดีคิดฮอดเนาะคนกำลังดื้อ
โดยพอดีฮอดเพิ่นกำลังดื้อเนาะ เพิ่นกำลังเว้าเป็นนะแม่ว่าแม่สิไปเฮ็ดงานถ้าไปก็ไปนำเพิ่นน่ะ
สิไปนำอีก
โดยเพิ่นบ่ให้แม่ไปผู้เดียวเพิ่นน่ะ
<laughs>
ให้อยู่ในตู้บ่อยู่เพิ่นน่ะอยากไปนำแม่
อ้าย
แม่ตัวสิไปทำงานอยู่ไทยได้เพิ่นติดต่อมา
เอ้ย <laughs>
ถาม อ๋อ
เพิ่นว่าสิเอาแม่พงไปทำงานนำก่อนเด้อเพิ่นว่าสิให้แม่พงไปบ่ลูก อ้าวบ่ให้ไป
โดยบ่
เฮ็ดจังได๋สิได้เงินสั่น
ให้ บ่ได้เฮ็ดงานคือคนอื่นเขาแหละบ่ให้แม่ไป
บ่ให้แม่ไป
ได้เฮือนไปสิ
เฮ้ย อยากได้เฮือนดินบ่ลูก
โดย
โดย
เพิ่นได้เฮือนไปสิเพิ่นบอกแม่
<laughs> เจ้าใหญ่มาแล้วเจ้าหาเงินเก่งๆเด้อลูกเด้อ โดย นั่น เรียนเก่งๆเด้อ โดย
โดยเว้ากับผู้ใหญ่นะ
โดย
โดยแต่ลงเรียนนำเพิ่นนะ
<laughs> โดยเด้
แต่ว่าเพิ่นยังบ่ลงเรียนเนาะ
อ
โดยจ้ะนบมือ
ยังเท่านั้นคนเดียว
ลงท่านนั้นเรียนอยู่ห้องใดก็
ถ้ารุ่นนะห้องป .1 ก็ยังบ่ลงผักลงผักแล้วเราเต็มก็บ่ได้ผักเลยลงผัก
ห้องป.1 โดย
น้ำก็น้ำให้น้องกินได้แล้ว
ไปตามภาษาเด็กน้อย
ไปตามภาษาเด็กน้อยแหละเนาะ
โดย
กะอดเอาจังน้อยเขาก็ใหญ่วิทย์
โดย
<laughs>
เนยอ่ะน้ำให้น้องน้องหลาไว้
สำหรับอันนามาออกมาหาน้องผงมื้อนี้ก็ดนสมควรแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิได้ลาคลิปเลยได้พี่น้อง ชื่อเฟซน้องผงเพิ่นก็ว่าจังใดก็นะ
ฮักแท้แพ้คนในใจ
ฮักแท้แพ้คนในใจพี่น้อง <laughs> ฮักแท้แพ้คนในใจเนาะ
โดย
ก็มี FC หลายๆ คนเนาะ หลายๆ ท่านเพิ่นว่าอยากได้เฟซเนาะ เฟซน้องผงเพิ่น แล้วก็ชื่อเฟซเพิ่นก็ฮักแท้แพ้คนในใจพี่น้อง
อย่ามาใกล้ดู เห็นอยู่
มายับไปอีกติ ฮักแท้แพ้คนในใจ
เห็นอยู่ อย่ามา มันเห็นอยู่บ่หนังสือ
ฮักแท้แพ้คนในใจพี่น้องเนาะ
ภาษาไทย
ภาษาไทยเด้อ
โดย
อันสำหรับการออกมาเมื่อนี้ก็โดนพอสมควรแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ สิได้ขอลาคลิปก่อน ก็คือเว้าหั่นแหละเนาะ น้องผงเพิ่นก็ยังบ่มีไผดอกช่วงนี้หาเนาะ เพิ่นก็ยังล้มๆ ไปก่อนเพิ่นว่าเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิจริงใจกับน้องหรือบ่ เพิ่นก็ว่าจังซั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มาฮอดนี่จังใดก็แม่น้องมินตา แล้วก็ทางน้องผงเนาะ ก็ต้องขอแสดงความขอบอกขอบใจนะพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ
โดย
ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้สิได้ขอจบก่อนพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี